ยังไงเป็นไง เป็นไงอะคนเนี้ย ก็หนูก็ขึ้นดิ <laughs> มันหมดพลังแล้วเหรอ เร็วมาก อืม เฮ้ยมันมืดแล้วตรงนี้ ไปดิ เอ้า <laughs> อะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่กลัวอะไรเลย เออระวังลูก เอ้า มันจะเข้าตรงนี้เหรอ ไม่เหนื่อยเหรอเธอ ฮะ
เล่นสีแดงเสร็จเล่นอันนึงไหมที่อยู่ เขาหลับเขารับรองว่าสามสีแดง
ปวดขา
ทนหน่อย ใจทนได้ทนเลย ระวังเหยียบมือน้องนะ อยากเห็นไหมน้องยังกล้าเลย
สู้มากคนเนี้ย ไป ปึ๊บ โอ้โห เก่งจัง <laughs> สลบแน่เลยคืนนี้ <laughs> สุดยอดมาก ไปไหนอีกอะ ฮะ หมดแรงแล้วเหรอ หมดแรงแล้วเหรอ
ระวังน้อง